สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามานะครับรีวิวนะครับสำหรับ Honda CB ห้าร้อย X นะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับต้องบอกว่าคันนี้ เลขไมล์วิ่งมาเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าอยากรู้ว่ากี่ร้อยเดี๋ยวเรามารอชมกันครับ แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thunderbike พระรามห้าครับ จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คันครับ ร้านพี่ตีครับมีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันครับหนึ่งเดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศครับที่สำคัญเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพาไปชมว่ารถคันนี้จะเลขไมล์วิ่งมากี่ร้อยกันแน่ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะสวยแค่ไหนนะครับแต่ที่สำคัญรถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของคนเดียวครับ รถคันนี้ครับนี่ครับเลขไมล์วิ่งมา หกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่จะบอกว่านี่คือโฉมใหม่ล่าสุดครับสำหรับ CB ห้าร้อย X นะครับนี่ครับปลอกแฮนด์เดิมๆครับประกับไฟฟ้าเดิมคันนี้มีอุปกรณ์เสริมครับนี่ครับเป็นแตรแต่งสามเสียงนะฮะมาเลยครับมาฟังกัน ได้ไง เป็นไงครับท่านผู้ชมน่ามี option ด้วยนะฮะกุญแจคันนี้ครับให้มาครบสองดอกนะครับอีกดอกพี่ตีเก็บไว้ในซองเอกสารนะครับแผงคอบนล่างเดิมๆนะครับหัวน็อตหัวโช้คเดิมไม่มีรอยขันนะครับ ในส่วนของนี่ครับเรือนไมล์ครับเป็นเรือนไมล์แบบใหม่แบบเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับนี่เป็นเรียกว่ามีสีสันเพิ่มขึ้นมาเพิ่มความสวยงามและบอกฟังก์ชันการใช้งานได้ครบครันมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของนี่ครับประกับไฟฟ้าประกับคันเร่งเดิมๆปลอกแฮนด์เดิมมือเบรกมือคลัตช์เดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับ รถคันนี้เป็นรถสีเดิมโรงงานทั้งคันครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ สติ๊กเกอร์ warning ยังอยู่ครบนะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาบไม่มีรูนะครับไม่มียุบไม่มีย้วยเลยนี่นะครับผมพูดง่ายว่าสภาพโชว์รูมก็ว่าได้นะฮะในส่วนของชิวหน้าครับจะเป็นชิวหน้าเดิมอยู่นะครับนี่ตัวนี้มีบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วยนี่ครับโคมไฟหน้าครับแบบ แอล อี ดี นะครับนี่คือโคมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ครับเรียกว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะครับนี่ครับในส่วนของไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ นี่ส่วนของยางหน้าหลังครับนี่ครับเป็นยางเดิมติดรถนะครับนี่ดอกยางเต็มๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับในส่วนของจานเบรกด้านหน้าท่านผู้ชมดูดิ เป็นแค่รอยจริงๆครับไม่เป็นร่องนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าไม่มีรอยเลยนะครับรอย mark เดิมจากศูนย์ยังอยู่ นะครับในส่วนของหม้อน้ำด้านหน้าครับไม่มีบุบไม่มียุบนะครับไม่มีรูไม่มีรั่วนะครับคอท่อสวยใสยังขาวไม่ยังไม่เหลืองเลยนะฮะหน้าเครื่องแห้งๆนะครับ รถคันนี้ครับมาพร้อมกับนี่ครับ แคชบาร์แต่งในส่วนของด้านข้างนะครับ แผงเครื่องฝั่งขวาครับท่านผู้ชมเดิมๆไม่มีรอยเลยครับรอยขนแมวก็ไม่มีน็อตเดิมทุกตัวครับท่านผู้ชมไม่มีรอยขันเลยครับพักเท้าฝั่งขวาครับเดิมๆครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับในส่วนของตัวท่อนี่เป็นท่อเดิมนะครับ นะฮะตัวท่อก็ไม่มีตำหนิเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิครับไม่มีรอยสะกิดรอยเฉี่ยวไม่มีเลยนะมาฟังเสียงกันครับ นี่ครับกระปุกน้ำเบรกอ่ะกระปุกน้ำมันเบรกครับสวยใสนะครับนี่นะฮะโอ้โหสภาพ สวยเหมือนใหม่จริงๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยครับจานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับในส่วนของยางด้านหลังครับนี่ฮะเต็มๆสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟเลี้ยวคู่หลังเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับในส่วนของไฟท้ายก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกัน บั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดไม่บี้ไม่มีเบี้ยวนะครับไม่มีคดไม่มีงอศูนย์ตรงแน่นอน นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยงามนะครับนี่ครับดูดูความใหม่ดิครับท่านผู้ชมนี่นะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แคมเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยเห็นไหมครับไม่มีรอยเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเรียกว่าสวยใสเหมือนใหม่นี่คือสภาพโชว์รูม นะครับสภาพเรียกว่าป้ายแดงจริงๆนี่ครับหน้าเครื่องครับท่านผู้ชมครับ แห้งๆใสๆนี่ครับ นี่ครับนี่คือแต่แต่งนะครับแหมมาเป็นรูปหอยโข่งเลยนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีรอย คันนี้เนี่ยพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพเนี่ยโอ้โหบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้นะครับนะฮะก็ที่สำคัญนะครับคันนี้พี่ตี เปิดราคาคันนี้ไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้หรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunderbike ของเรานะครับพี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ